ที่อยู่ต่อหน้าผมก็คือ เจ้าแรชฟอร์ดนะครับเป็นทายาทของโรนัลโดอีกตัวหนึ่ง นะครับอันนี้คือผลงานของโรนัลโดนะครับ ตัวนี้เคยเข้าสนามประกวดมาแล้วนะฮะสำหรับแรชฟอร์ดนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกันกับโรนัลโดนะครับ คือเป็นควายที่ จ่ายลูกนี่มีกล้ามเนื้อที่สวยงามนะครับ หน้าตาหล่อนะครับกระดาน เขา ก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับเริ่มจะมีความกว้างให้เห็นนะครับหน้าผาก สวยงามนะครับ เจ้าแรชฟอร์ดนะครับ นี่ครับก็คือการจ่ายลูกของ โรนัลโด้นะครับ ผลงานที่ถือว่า น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับควายเผือกที่ อยู่ในเขตของจังหวัด นครราชสีมานะครับ เป็นควายที่มีอายุเพียง 1 ปี 1 เดือนนะครับ หรือ 13 เดือนนะครับแต่ว่า ดูครับดูรูปร่างสวยงามจริงๆครับกล้ามเนื้อดีมากนะครับ ลูกชายของโรนัลโด้นะครับตัวนี้ ผลงานการจ่ายลูกชัดเจน สวยงามมากนะครับ หน้าตาหล่อนะครับดั้งคมนะครับ กระบาลใหญ่ นะฮะ กะน้อยมากนะครับสำหรับแรชฟอร์ดนะฮะ ดูช่วงอกนะครับช่วงอก หย่อนแล้วก็ลึกนะครับ อนาคตน่าจะ สูงใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับแรชฟอร์ดนะตัวนี้เคยเข้า สนามประกวดมาแล้วนะฮะ ไปเจอครั้งหนึ่งที่กำแพงแสนนะครับ ก็คว้าที่ 3 มาครองนะครับสำหรับ แรชฟอร์ดนะฮะ เป็นควาย น้อยที่มี ลักษณะดีอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูช่วงท้ายกันนะครับ นี่คือช่วงท้าย ของเจ้าแรชฟอร์ดนะครับหางยาวมากเลยฮะ หางยาว สวยนะครับ นี่ก็เป็นช่วงท้ายนะครับของแรชฟอร์ดนะฮะโอ้โห กล้ามเนื้อสวยงามมากนะครับ น่าติดตามอีกตัวนะครับสำหรับการจ่ายลูกของเจ้าโรนัลโด้นะครับ จ่ายลูกได้ดีมากนะครับ